ภาคลุ่มน้ำโขงหรือว่า GMS ฉะนั้นการแสดงของเราในวันนี้ค่ะ ก็เป็นการแสดงที่เกี่ยวเนื่อง อยากจะให้ทุกท่านได้รับชมการแสดงชุดนี้กันก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มการแถลงข่าว สัมพันธ์อันดีนะคะ ระหว่างประเทศในกลุ่มอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงหรือว่า G จะเรียนเชิญนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียง
กราบเรียนท่านสื่อมวลชนที่เคารพนะครับ รวมทั้งด้านความมั่นคงนะครับ แต่วันนี้ก็มาแทนท่านรองผู้ชมก็ไปรับรางวัลอีกแถลงข่าวนะครับ การจัดงานที่กราบเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบนะครับ รวมทั้งสำนักงานพาณิชย์จังหวัด กลุ่มจังหวัดแพร่และน่านนะครับ รวมทั้งสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานหรือ GMS เป็นอย่างดีแล้วนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายเราเป็นประตูเชื่อมประเทศเพื่อนบ้านนะครับ คือเมียนมา สปป.ลาว และจีน กิจกรรมการค้าชายแดน การลงทุน และการท่องเที่ยวให้ขยายตัวจังหวัดนะครับ แล้วก็ผู้ประกอบการของอุตสาหกรรมจังหวัดทั้งสี่จังหวัด อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ ก็คงจะกล่าว
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงราย แพร่ พะเยา น่านนะครับ โครงการและการเจรจาจับคู่ธุรกิจการค้า คือ Business Forum กับ Business Matching นะครับ ที่ 4 มีนาคม 59 นะครับ ระหว่างเวลา 9 ในรัฐและเอกชนจากกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 นะครับ คือจังหวัดเชียงราย แพร่ มาร่วมให้ข้อมูลและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจำนวนสามท่านนะครับ ยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับ ท่านก็เคยเป็นไทยกับเมียนมานะครับ ก็ท่านเขาจะมาอัปเดตข้อมูลใน
ผมในนามของกรมพัฒนาฝีมือแรงปี 5 แล้วนะครับ ก็ได้รับเกียรติจากจังหวัดแรงงานให้เข้าร่วมการภาคเอกชนจากกลุ่มประเทศ GMS นะครับ ประกอบด้วยจากมณฑลรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สาธารณรัฐสังคมนิยม ก่อนที่จะเล่าถึงว่าในกิจกรรมในครั้งประชาสัมพันธ์ว่าสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาติเชียงแสนเนี่ย ในงานฟอรัมครั้งที่ 5 ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 25 นี้ เวลาตั้งแต่ 13.00 น. ถึง 16.30 น. นะครับ ก็ท่าน
เยี่ยมเลยค่ะ โอ้โห โครงการโลจิสติกส์นะคะ เราประสบความสำเร็จด้วยดีค่ะ ฉะนั้นปีนี้เราก็หวังว่า ค่ะ และกิจกรรมนะคะ หลังจากการเสวนาเสร็จ
การจัดงานในครั้งนี้นะครับ เราจัดวันที่ 22 ถึง 25 นะครับ เป็นการจัดงานในเชิงบูรณาการของหลายหน่วยงานนะครับ ก็มีงานที่สำคัญอยู่ 2 งาน คืองานสัมมนานาชาติโลจิสติกส์ครั้งที่ 4 ร่วมด้วยการจัดงานสัมมนาเชิงธุรกิจ และก็การประชุมเจรจาการค้าจับคู่ธุรกิจ เราจัดงานที่โรงแรมดุสิตไอแลนด์รีสอร์ทนะครับ เรามีเป้าหมายคนเข้าร่วมงาน 500 คน ประชุมสัมมนาเชิงธุรกิจนะครับ ก็จะมีหัวข้อเรื่องของนวัตกรรมการค้า และก็การพัฒนาขับเคลื่อนเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศ GMS นะครับ ก็จะมีวิทยากรมาอัปเดตข้อมูลเรื่องการค้ากับจีน พม่า แล้วก็มุมมองต่างๆนะครับ ในเวทีสัมมนา แล้วก็จะมีการเจรจาจับคู่ธุรกิจ เราจะช่วยในการพัฒนาขับเคลื่อนตลาดของสินค้าในกลุ่มภาคเหนือตอนบน หรือของจังหวัดใกล้เคียงนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงตลาด แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการอัปเดตข้อมูล หรือมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลในบริบทของ GMS นะฮะ